สวัสดีครับ Taking a booking หรือ taking a reservation หมายถึงการรับข้อมูลเพื่อจองโต๊ะที่ภัตตาคาร ถ้าคุณเป็นพนักงานที่ทำหน้าที่นี้ มีข้อมูลหลักที่คุณต้องได้จากลูกค้านะครับ คือจองโต๊ะเมื่อไหร่ กี่ที่ ชื่อลูกค้า และหมายเลขติดต่อด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ จองโต๊ะเมื่อไหร่ กี่ที่ ชื่อลูกค้า และหมายเลขติดต่อ ดังนั้นถ้าฝรั่งโทรมาบอก "I'd like to make a booking" ในความหมายว่าผมอยากจะจองโต๊ะ คุณก็ต้องตอบว่า "Certainly, sir" ได้เลยครับ หรือ "Certainly, madam" ถ้าเป็นผู้หญิง ทีนี้สิ่งแรกที่คุณอยากจะทราบก็คือ จองโต๊ะสำหรับเวลาไหน ถามแบบง่ายๆดีนะครับ คือ on what day หรือ for what day on what day หรือ for what day ความหมายก็คือสำหรับวันไหนครับ อาจจะเติม please ด้วยนะครับ On what day, please หรือ for what day, please แล้วเติม sir หรือ madam ก็ได้ครับ On what day, sir? For what day, madam? อีกครั้งหนึ่งครับ On what day, sir? For what day, madam? ฟังแล้วสุภาพดีนะครับ